ผ้าม่าน PASAYA นะคะ ข้อแรกเลยที่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ก็คือเขาเคลือบตัว Sanitize ค่ะ ซึ่งป้องกันไรฝุ่นได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือตัว Automation อย่างสมมติโถงบ้านเราสูงถึงแบบ หกเจ็ด เมตรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาเราก็แค่กดรีโมทนะคะ แล้วก็เปิดปิดได้เลยนะคะทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่คลุ้งด้วยนั่งจิบชาสบายมากเลยค่ะ คือตอบโจทย์สุดๆเลย บริการของ PASAYA Curtain Center เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะคะ ตั้งแต่มาวัดพื้นที่ถึงบ้านเลยค่ะ ก็คือเราไม่ต้องออกไปไหนเลย เขาก็จะมาบริการถึงบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของพวกเนื้อผ้าม่านเนี่ยก็คือตอบโจทย์มาก ไม่ว่าเราจะต้องการชนิดไหนแบบไหนโปร่งใสทึบเนี่ยก็คือมีหมดครบถ้วนเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือพนักงานบริการดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือประทับใจมากๆเลยค่ะ ใครที่แต่งบ้านอยู่นะคะ หรือหาผ้าม่านที่ตอบโจทย์เนี่ยทักไปที่เพจของ PASAYA Curtain Center ได้เลยนะคะ เขามีบริการแบบเต็มรูปแบบให้เลยค่ะ ทุกคนรับรองว่าประทับใจเหมือนย่าแน่นอนค่ะ